พบกับหมอฟ้าพยากรณ์นะคะกับการทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ2563สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดวงในเรื่องของการงานนะคะไพ่ราชินีไม้ขึ้นนะคะงานอาจจะได้มีเรื่องของการมอบหมายงานหรือการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือการโยกย้ายการมาเริ่มต้นธุรกิจกิจการของตัวเราเองนะคะในช่วงนี้เนาะการงานก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นก็ให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นมานะคะในเรื่องของการเงินค่ะ7เหรียญขึ้นนะคะการเงินถือว่าสามารถกอบโกยหรือสามารถหาเงินหาทองได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะหรือเงินจากธนาคารหรือการรีไฟแนนซ์หรือการกู้ยืมเงินจากแบงก์จากธนาคารก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่การถามว่ามีโอกาสจากทางไหนจะทำยังไงให้มีโอกาสได้ง่ายมากขึ้นนะคะก็ต้องเป็นในเรื่องของการ วางใต้โต๊ะนะคะสีธุรกิจสีเทานะคะมีเรื่องของสินบนค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าเกิดขึ้นนะคะมันทำให้การงานของเราหรือการ คุยติดต่อกับไฟแนนซ์การธนาคารจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะการงานการเงินแล้วนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะไปถึงจุดเปลี่ยนนะคะใครที่มีชู้กิ๊กบุคคลที่3อยู่นะคะก็มีโอกาสเลิกลาหย่าร้างนะคะหย่าขาดจากแฟนจากคนรักคนปัจจุบันได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่นานนะคุณจะได้เจอหรือเจออยู่แล้วสำหรับใครที่มีกิ๊กชู้บุคคลที่3นะคะจบเลิกลาคนปัจจุบันแล้วมีโอกาสได้เขาเรียกว่าไงใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ที่เข้ามานะคะสถานะตอนนี้นะคะให้มันเข้าวัดทำบุญนิดนึงนะคะเพราะไพ่เดอะมูนก็คือช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจนะคะมองหาหนทางอะไรไม่ค่อยออกทำงานกลางคืนซะส่วนมากนะคะมีความกังวลมีความจิตตกมากเกินไปด้วยนะคะไพ่พระขึ้นก็แนะนำว่าให้ทั้งนั่งสมาธินะคะอยู่กับตัวเองให้มากๆแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะนี่คือดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤษภาคมมีดวงของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการยกย้ายนะคะจบจากงานเก่าแล้วเริ่มต้นงานใหม่ความรักก็ด้วยเช่นกันนะคะการเงินการทองยัง สามารถกู้ยืมเงินได้นะคะการรีไฟแนนซ์หรือการจัดไฟแนนซ์การธนาคารยังประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะยังถือว่าทำงานอาจจะต้องใช้แรงอยู่นะคะ ความรักบอกแล้วเนาะสุขภาพนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความเครียดความกดดันนะคะกลางคืนไม่ค่อยได้หลับได้นอนมีเรื่องของความกังวลใจมีคนนินทาพูดลับหลังเราในทางไม่ดีด้วยนะคะการเงินยังถือว่ายังคล่องมืออยู่เนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ